สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการกินอยู่ดีพบกับผมประดับคนเดิมแน่นอนครับผมวันนี้นะฮะรายการกินอยู่ดีเป็นรายการที่จะมานำเสนอเรื่องราวของอาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพครับโดยที่เราจะรังสรรค์และตามหาวัตถุดิบจากฐานการเรียนรู้ของเรานี่เองในพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติครับวันนี้ฮะประดับมีเห็ดนางฟ้าภูฐานครับผมที่เต็มตะกร้าเลยอยู่ตอนนี้นะครับเราจะไปรังสรรค์เมนูอะไรนั้นต้องติดตามกันแต่ตอนนี้ครับประดับอยู่ที่ฐานการเรียนรู้หนึ่งไร่พอเพียงพร้อมกับเจ้าเห็ดนางฟ้าอยากให้มีคนมาเล่าให้เราฟังไปครับว่า เห็ดนางฟ้ากับหนึ่งไร่พอเพียงนั้นเกี่ยวกันอย่างไรขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ไก่ครับผม พี่ไก่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ไก่ครับเราอยู่หนึ่งไร่พอเพียงฐานการเรียนรู้ตอนนี้และประดับมีเห็ดนางฟ้าภูฐานครับอยากให้พี่ไก่เล่าให้เราและคุณผู้ชมฟังนิดนึงครับว่า มันเป็นยังไงบ้างครับเห็ดนางฟ้าภูฐานครับ
ก็คือฐานหนึ่งไร่พอเพียงนี้ครับก็มีเรื่องของการสร้างคลังอาหารนะครับเป็นคลังอาหารปลอดภัยเป็นอาหารอินทรีย์นะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็เห็ดนางฟ้าภูฐานนี่ครับก็เป็นที่การส่วนหนึ่งของฐานหนึ่งไร่พอเพียงนั่นเองนะครับ
โอ้ ครับ
เห็ดนางฟ้าภูฐานนี้ครับเราก็จะเพาะในโรงโรงเรือนแบบน็อกดาวน์นะครับใช่ครับซึ่งโรงเรือนแบบน็อกดาวน์นี้ครับก็คือหนึ่งแหละครับสามารถ
ล็อกดาวน์อ่ะ
ติดตั้งได้ทุกที่เคลื่อนย้ายได้ทุกที่ครับ
โอ้เคลื่อนย้ายได้โอเคครับ
ครับผมอันที่สองก็คือใช้พื้นที่เล็กขนาดเล็กครับประมาณ สามถึงสี่ ตารางเมตรเองนะครับ
อืมครับ
แล้วก็โรงเรือนหนึ่งโรงเรือนนี้ครับสามารถที่จะบรรจุเห็ดก้อนได้ประมาณเจ็ดร้อยก้อนครับผม
โอ้โหเรียกได้ว่าโรงเห็ดน็อกดาวน์ครับมีกรรมวิธีที่ง่ายแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อย
ครับผม
นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าโรงเห็ดน็อกดาวน์ที่ผลิตไอ้เจ้าเห็ดนางฟ้าภูฐานนี้ออกมาเนี่ยนะจะไปรังสรรค์เป็นเมนูอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันแต่ตอนนี้ต้องขอบพระคุณพี่ไก่ครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
เห็ดนางฟ้าจะไปแปลงร่างเป็นเมนูอะไรไปดูกันเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ประดับก็อยู่ที่ร้านกินอยู่ดีครับหลังจากที่ออกไปควานหาเจ้าวัตถุดิบหลักสำคัญหนึ่งอย่างนั่นก็คือนี่ครับเห็ดนางฟ้าภูฐานนั่นเองนะครับที่ได้เก็บมาจากฐานการเรียนรู้โรงเห็ดน็อกดาวน์นะฮะในพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งของเรานี่เองครับเพราะฉะนั้นเจ้าเห็ดนางฟ้าภูฐานนี้จะนำมารังสรรค์เมนูข้าวมันเห็ดครับผมเพราะฉะนั้นขออนุญาตส่งต่อให้คุณป้าติ๋วเลยครับ
ได้เลยจ้า เราไปทำข้าวมันเห็ดกันเลยค่ะ
ไปกันเลย